อู้ สองดอกครับผม นี่งามๆ งามๆ ครับผม เนี่ย อู้ หลายดอกอยู่ครับผม พู้นน่ะ เห็นบ่ครับผม นี่ แม่นเบิดครับ ครับ ก็สวัสดีตอนเช้าๆ ครับผม สู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้ก็พาเข้าป่าคือเก่าครับผม หาเลาะเก็บเห็ดป่าน้ำหนาวเนาะครับเนาะ มากับน้องแพงครับผม
สวัสดีเจ้า
ไปเลาะเบิ่งครับผม มื้อนี้ว่าสิหมานบ่หมาน ฝนตกอีกแล้วครับผม มื้อวานนี่ตกมาแฮงเติบเนาะ ใบไม้ซุ่มดินเปียกอีกแล้วพี่น้องครับผม เลาะเบิ่งครับ ว่าถ้ามันหมาน
เจอแล้ว
น้องแพงเจอดอกหนึ่ง เห็ดหยัง
มา มาดิ กำลังจุ่ม สูง
นี่ อู้ นี่ครับ เห็ดนาแลเนาะครับเนาะ ดอกงามๆ สามดอก นี่ ไป เลาะไปเรื่อยๆ เห็ดแป้งครับ ดอกหนึ่ง สองดอก นี่ ดอกงามๆ เห็ดนาแลครับอันนี้ เอ้า แมงกินขาแล้วครับ เหลือแต่ดอก นี่ดอกหนึ่งครับผม ดอกบักใหญ่เลย ดอกน้อยก็มีครับผม นี่ นี่อีกดอกหนึ่งครับผม เห็ดแป้งครับอันนี้ แม่นครับ นี่ติดหน้านี่กำลังออก ดอกจุ่มๆ นี่ใต้ใบไม้นี่ อู้ สองดอกครับผม สองดอก นี่ อีกดอกหนึ่งครับ เปื้อนเนี่ยนะครับ มื้อนี้ฝนตก เห็ดเผิ้งพี่น้องครับผม กำลังขึ้นดอกน้อยๆ ครับ นี่เห็ดเผิ้งเหลืองหรือว่าเห็ดเผิ้งตองครับ นี่กำลังเกิด แกงแซ่บปานหยัง นี่ครับ โอ้ หลายดอกอยู่ครับผม กำลังพอแกง โอ้ หมู่นั่นทางหน้าพุ้นครับ พุ้นเห็นบ่ครับผม นี่แม่นเบิดครับ โอ้ย นี่กำลังงาม ดอกน้อยก็มีครับผม เก็บโลด เดี๋ยวมันบ่ใหญ่ นี่ดอกนึง นี่งามๆ ครับผม หาเบิ่ง หาเบิ่ง นี่ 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 ดอกนึง พุ้น พุ้น นี่ครับผม สองดอก นี่ นี่ครับ โอ้ กำลังงามเลยครับ นี่ดอกหนึ่ง เอ้า นี่อีกดอกหนึ่งครับผม โอ้ นี่ หลายเติบพี่น้องครับ แกงแซ่บเด้อครับเห็ดอันนี้ หวานครับ มีอีกบ่ โอ้ นี่ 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 ยังบ่เบิดพี่น้องครับผม นี่ ว้าย ดอกน้อยๆ ก็มีพี่น้องครับผม นี่ดอกน้อยไหม เอาโลด อันนี้น้อยโพด นี่ นี่ เกิดมานี่ครับ สองดอก สามดอก ดอกน้อย นี่ บ่สังเกตดีๆ ก็บ่เห็นครับผม สีมันคือจั่งใบไม้ใบตอง ส่ำใดส่ำหนึ่งผมก็บ่เห็นครับผม เห็ดเผิ้งนี่ผมบ่ค่อยได้ ส่วนมากน้องแพงได้นะครับ เห็ดเผิ้ง นี่ กำลังพอแกง เกิดมาพี้ โอ้ หลายเติบอยู่ครับ หมู่นี่ นี่ มาหาเบิ่งอีก เกิดมานี่ครับผม นี่อีก นี่ครับผม กำลังดอกน้อยๆ พอดีแกง ดอกหนึ่ง เอาเก็บครับผม คนหลาย พุ้นดอกหนึ่ง อู้ สองดอก นี่ นี่ โอ้ ขึ้นดีแท้ อันนี้เป็นอีกชนิดหนึ่งครับผม อันนี้ถามผู้เฒ่าว่าเอิ้นเป็นเห็ดผึ้งเขาคือกันครับ เห็ดผึ้งเขาอีกชนิดหนึ่ง คือสิเบิดแล้วครับผม แต่ว่าผมก็บ่ได้เคลียร์นะครับ ดอกน้อยๆ จ่งไว้อยู่ บ่อยากเคลียร์หลาย เดี๋ยวมันบ่ใหญ่นะครับ ถ้าเคลียร์มันแล้ว เบิดแล้วครับ เสียงฟ้าฮ้องอยู่ครับผม ฝนสิตกอีกบ่นี่ เห็ดนาแหละ นี่ครับ ดอกตูมๆ นี่อีกดอกหนึ่งครับ นี่อีกดอกหนึ่งครับผม เห็ดนาแหล่ อู้ อีกดอกหนึ่งเห็นไหมครับ ใต้ใบไม้ นี่พี่น้องครับผม อู้ สะออนเห็ดอันนี้นี่ เป็นตาแกง เดี๋ยวสิแกงครับมื้อนี้ เห็ดผึ้งตอง เห็ดผึ้งเหลือง นี่งามๆ ครับผม อู้ สองดอก นี่มาเป็นคู่เลยครับผม เห็นบ่ครับนี่ ใต้ใบไม้ ดอกนี่ขึ้นราแล้วตัวนี้ ขึ้นราแล้วครับ บ่มีคนเห็น ได้ดอกเดียว ดอกหนึ่ง เห็ดผึ้ง ดอกหนึ่ง ดอกนี้บ่มีหมู่ครับผม ดอกหนึ่งครับ ดอกใหญ่เลยดอกนี้ ดอกหนึ่ง เห็ดหน้าแร่ เห็นเรื่อยๆ อยู่ครับ เห็ดหน้าแร่ โอ้ พุ้นอีกดอกหนึ่ง นี่ครับผม เห็นปะ จ้ะ โอ้ สองดอกครับผม นี่งามๆ อีกดอกหนึ่งครับผม เก็บไปเรื่อยๆ ครับ นี่ก็เห็ดนาแลครับ แต่ดอกบ่ใหญ่ ดอกน้อย ดอกหนึ่งครับผม นี่ ดอกหนึ่ง ดีดีเด้อครับเห็ด นี่ ซ้ำใดซ้ำหนึ่งบ่เห็น ดอกบักใหญ่เลยครับ ดอกหนึ่ง ดอกตูม คนหลายๆ อยู่ทางหน้าครับ สามสี่คนนะครับผม สังเกตดีๆ ครับ ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง นี่อยู่ใกล้ๆ กัน เกือบบ่เห็นครับ อุ้ย ฟ้าฮ้องแล้วครับบัดนี้ นี่งาม มีแต่เห็ดนาแลครับมื้อนี้ นี่อีก นี่ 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 เห็ดนาแล เกิดดีครับ อีกดอกหนึ่งครับผม กำลังเกิด เดินเห็ดแป้งนี่บ่ทันเขาเจ้า มีแต่ฮอยเก็บ กับฮอยตีนเห็ด <laughs> เนี่ยเพิ่นมาแต่เช้า คนไต่ก็หลายเด้อครับ ช่วงนี้ ไต่เห็ด ดอกหนึ่ง อู้ เกือบเปื่อยแล้วครับ นี่ หมู่มันดอกหนึ่งครับผม ดอกนี้คนเหยียบไปแล้ว นี่ แนมเห็นน้อยหนึ่งครับผม นี่ เห็ดนาแล มีแต่เห็ดนาแล เอ้า ขึ้นอยู่นำเห็ดเผิ้ง โอ้ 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 โอ้ย โอ้ย มดกัดเจ็บ เห็ดเผิ้งทหารครับ โอ้ย มดหยังเนาะบัดนี้ กัดเจ็บแท้ เห็ดนาแลอีกแล้ว นี่ครับ เห็ดแป้ง โอ้ ดอกใหญ่ เห็ดแป้ง นี่ เอ้า สองดอกของต้น โอ้ย แมงกิน นี่ แมงนี่ก็เป็นตัวซ่อยขยายสปอร์เห็ดครับ ที่กินดอกแล้วก็ไปถ่ายหม่องอื่น เชื้อเห็ดก็สิขยาย เหลืออยู่สองดอก โอ้ เบิ่งมันกินครับ แทะแบบนี้น่าจะเป็นพวกจิ้งหรีดนะครับ จิ้งหรีดก็กินนะครับ เห็ด กิ้งกือก็กิน กิ้งกือนี่มันกินจากขาเห็ดก่อนครับ ส่วนแมลงมีปีกนี่มันมักกินดอก ดอกนี้งามอยู่นะครับเนาะ โอ้ย เสียหล่นเต็ม ดอกนี้ขึ้นลาไปแล้ว ไปแล้ว โอ้ นี่เด้ โอ้ นี่ พอแล้ว สองดอก โอ้ย มีแต่เห็ดนาแลครับมื้อนี้ เห็ดอย่างอื่นก็บ่ค่อยมี นี่ครับ กับเห็ดผึ้งอยู่ทางล่าง ฮอยเพิ่นเคลียร์เอาเห็ดอันนี้ครับ เห็ดผึ้งแดงนี่ อู้ เสียดาย เสียน้อยๆ มันตายเบิดครับ เห็ดผึ้งแดง แกงแซ่บเด้อครับ เห็ดผึ้งแดง แต่ว่าบ่เหลือพอดอกเลยพี่น้องครับผม เพิ่นเคลียร์ไปเบิดแล้ว เห็ดครับ เห็ดผึ้งแดง สองดอก นี่ อันนี้ก็แซ่บครับผม หวาน อ๋อ นี่อีกดอกหนึ่งครับผม อ๋อ คนละชนิด เกิดอยู่นำกันครับ อันนี้ก็อีกชนิดหนึ่งครับ ใช่ละ ต่างกันหน่อยหนึ่งครับผม แต่ว่าเอิ้นเห็ดผึ้งแดงคือกันครับ บางคนก็เอิ้นเห็ดผึ้งคามครับ เพราะว่ามันเป็นสีคามครับเนี่ย เวลาจับบายมันแล้วเนาะครับเนาะ สองชนิดนี่หวานคือกันครับ เห็ดนาแล จูมเห็ดนาแลครับ ผลแตกสวดๆ สองดอก ดอกนี้กำลังงามเลยครับ เอา นี่ หมานเติบ ตาใหญ่ครับมื้อนี้ เอาละครับผม ฮอดทางออกแล้วครับนี่ หาอ้อมโคกอ้อมเขาเนาะครับเนาะ ก็พอได้อยู่พอได้กินอยู่ครับผม ทีมงานน้องแพง โอ้ย ก็งามคือกัน เห็ดเผิ้งนี่ได้หลายกว่าผมอยู่ เพราะว่าผมบ่ค่อยเห็นครับเห็ดเผิ้ง เห็ดนาแลก็ดอกงามๆครับผมมื้อนี้ เนี่ยกำลังออกหลายครับเห็ดนาแล ได้กันทุกคนครับเห็ดนาแลมื้อนี้ มันๆเนาะครับเนาะ อันนี้ก็ของบ่าวไทบ้าน ทางล่างเป็นเห็ดเผิ้งตอง เห็ดเผิ้งเหลือง ได้หมู่หนึ่งหลายเติบ เอา มันๆครับผมมื้อนี้ บ่ได้เต็มตาคือเพิ่นดอก มื้อนี้คนหลายอยู่ครับผม เอา ถ้ามักก็ซอยกดไลค์ครับผม กดแชร์ กดติดตามครับ เป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปต่อไปครับผม เอา พ้อกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
มันๆ
เห็ดนาแลเนาะ
เห็ดนาแลงามๆ